9ก็ไม่รอด10ก็ไม่รอด ยังคิดจะหนีอีกเหรอเรวดี
แต่มันยังมีทางที่11ไม่ใช่หรือยังไง ปล่อยนะ
ไฮโลเหรอ
จะบอกให้ปล่อย
เรวดี
โอ๊ย
เธอรู้ไหม
ปล่อยนี่
ว่าสร้อยม่านนางเป็นห่วงเธอ นางจึงปล่อยให้เธอหนีออกมา แต่ทำไม ความซวยมันต้องมาลงเราที่สองคนพี่น้อง เราสองคนต้องได้กันเอง เพราะเธอไงเรวดี
มันก็สมควรแล้วไม่ใช่หรือยังไง ถ้าเจ้าไม่จับตัวเรามาที่นี่ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น
ถ้าเจ้าไม่หนีมามันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้เช่นกัน
วีรเสน ดังคำโบราณที่เขาว่าเอาไว้ วัวใครเข้าข้อใคร ให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นย่อมถึงตัว เราจะบอกให้อาวุธ มนุษย์บนโลกนี้ มีอยู่ด้วยกันอยู่3จำพวก จำพวกที่หนึ่ง เขาเรียกว่าองค์พระสักกเทโว ถ้าจะเปรียบได้ นั่นก็คือสมมุติเทพ ที่ลงมาจุติให้บนโลกมนุษย์ จำพวกที่สอง เขาเรียกว่ามนุษย์สะมนุษย์โส ถ้าจะเปรียบแล้ว นั่นก็คือปุถุชนคนธรรมดาทั่วไป ที่ยังมีความรักสวยรักงาม แต่ไอ้มนุษย์จำพวกที่สามนี่สิ เขาเรียกว่าเดรัจฉานโน ถ้าจะเปรียบได้ มันก็คือไอ้พวกสัตว์เดรัจฉาน ที่มันร่วมสังวาสกันไม่เลือกที่ ไม่เลือกพี่ไม่เลือกน้อง <laughs> วีรเสน การที่เราได้กันเอง เพราะคนอย่างเจ้า มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก กับไอ้พวกสัตว์เดรัจฉานนี่ล่ะ
อีเรวดี
ด่าเจ้าเราเร็วยันเล็บซะดีกว่าอีก
เมื่อเปรียบกูว่าเป็นเดรัจฉานโน แต่กูก็มีพระสักกเทโวอยู่ในหัวใจ ช่างเปรียบเปรยยิ่งนักอีมนุษย์สเปโตอีเปรตตัวเมีย
เดี๋ยวนี้นะ
สเปโตนี่ดัมมี่เนาะ
มันไม่เกี่ยวกัน
วีรเสน
หมายถึงเปรตก็ได้ปะ
ทำไมต้องพูดแบบนี้
ไอ้กบ
ว่าไงหรือเดรัจฉานโน
เอ๊ะ
ไอ้ใครจะขึ้นโทเวไปตักบาตรเทโว
เอ๊ะอย่างสีเหลืองนี่ yellow
มุกไหนเนี่ย
ไปจับนู้นเลยกู
ตามไม่ทันมีอะไรพุทธเจ้าค่ะ
มีเปรต มาร้องขอส่วนบุญมันคงจะอยากไปเกิดเต็มทีแล้ว
เดี๋ยวกด
วีรเสนเดี๋ยวนี้นะ
มึงไปหาเชือกมา
เปิดออกไปเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมัดตัวนางไว้
มัดตัวด้วย เอาเทียนด้วยไหม
เฮ้ย
มนุษย์จำพวกที่สี่
เขาคือ
จังไรโน
มึงด่ากูเหรอ
กูด่ามึงตอนไหนเนี่ย
กูชื่ออโน
แม่ถ้าด่าต้องอโนจังไร นี่มันกลับมาแล้ว เอาไงดี
นิสัยไม่ดี
เอาเชือกมามัดตัวมันไว้
มัดตัว
วีรเสน
และตัดหัวยีเรวดี
คนใจร้าย
มาให้กู
อีคนใจดำอีคนชั่ว
ได้เลย
สิ้นคำดำรัส
ไป
พระองค์วีรเสน
ปล่อย
เจ้าต้องตาย
ก็เดิน ไป
ปล่อยแล้วบอกให้ปล่อยไง
ก็ปล่อยเด็กปล่อยปล่อย จับกูไว้ โวยวายทำไมในจังไรโน
เขาจับมือ รับรางวัลก่อนนะคุณนา ขอบคุณครับ
จะตายเลย แล้วรางวัลอย่างนี้มันหรือ
หนูขอไปเอา
ให้เขารับก่อน
ค่าน้ำมันกลับบ้านก่อน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนี้
ที่มันว่องไว
นี่
กระโหลงปืน
โหดจังเลย
บอกเลย มานั่งตรงนี้นะ เตรียมหลับตาลาตายซะ
ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ
ปล่อยเธอแล้วเรื่องจะไปยังไง เธอต้องตาย
ไม่รู้
เสียงปีกองบรรเลง
เสียงปีกองบรรเลง เราจะให้เพชฌฆาตของเรา ลงดาบเพื่อบั่นคอเจ้า ชมการไล่ลำจาก ดาบมึงอยู่นู่น ดาวตลก ที่กำลังมาแรงแซงทางโค้ง ยุคนี้ต้องยกให้เขาครับ ไปเล่นที่ไหนมีรอยยิ้มที่นั่น จะเป็นใครไปเสียไม่ได้ นอกเสียจาก ปอปากควาย
ยังพูดเหมือนเชียร์กูเลย
เต๋าครับ ก่อนอื่นนั้นขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดพิจิตรวัดหนองหวายไทยาราม ก่อนอื่น เราจะขอกล่าวประวัติโดยย่อของนายโนไทยเนกลาภหรือดาวตลกน้องเต๋า มีพี่น้องด้วยกันถึง3 คนคนแรกนายอรรถพลอเนกลาภ ยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สองนางสาววิรุณพรเนกลาภยังมีชีวิตอยู่ คนสุดท้องน้องสุดท้ายนายอโนไทยอเนกลาภหรือดาวตลกน้องเต๋าผู้วายชน ได้ทำการแสดงอยู่กับลิเกคณะศรรามน้ำเพชรมาเป็นเวลาหลายปี ได้สร้างคุณงามความดีมาโดยตลอดสร้างบ้านสร้างรถสร้างฐานะสร้างหนี้สินให้กับครอบครัว มีเมียแล้วครับเมียเขาเป็นคนขยันไปทำงานอยู่ที่เกาหลี กลับมาทีมีเงิน2 ล้านผัวอีก2 คันรถ นายโนไทยเป็นเด็กนิสัยดีอัธยาศัยดี แต่อยู่มาไม่นานได้เกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกทางญาติได้นำส่งโรงพยาบาลอ่างทอง แต่แล้วมัจจุราชช่างใจร้าย มาฉุดร่างนายโนไทยไป ท่านผู้มีเกียรติครับ ช่วยยืนไว้อะไรให้กับนายโนไทยผู้วายชนเป็นเวลา1 นาที อะไรของคุณนะ
คุณน้าพูดไม่ดีอะครับ
มาฮะ
ใจไม่ดีเลย
ประกาศเชียร์
ยังไม่ได้ลาแม่ลาเจเลยครับ
ยังไม่ตายนะ
ใช่
เฮ้ย
รัวเลยครับ
ลัว แล้ว
ไอ้ไก่ไอ้คม
เฮ้ยเจ้าเรียก
เอ้า
แม่พนาย
ไปไหนกัน
แม่พนายไปเร็วไอ้ไหนมาแล้ว
ไหนจ๊ะ
ไปลูกไปลูก
ไปด้วย
เร็ว มา